ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 484 จุดอ่อน เคล็ดวิชาลับเอามาใช้แบบนี้ได้ด้วย ทำไมยอดคนผู้นั้นถึงได้ฉลาดขนาดนี้ แค่ภาพสลักหยาดฝนภาพเดียวก็คิดวิชาออกมาได้ตั้งมากมาย หลัวเฟิงวางบันทึกกาลเวลาเล่มหนึ่งไว้ข้างหนึ่ง จากนั้นหยิบเล่มที่สองขึ้น หยิบหน้าปกหนาหนักออกแล้วเริ่มอ่านอย่างหิวกระหาย บันทึกกาลเวลาเล่มที่สองเทียบเคียงกับภาพฝนพรำภาพสลักที่สองของป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า เห็นชัดเลยว่าความลึกลับของมันเหนือกว่าเล่มที่หนึ่งนับร้อยนับพันเท่า หลัวเฟิงเองก็เพิ่งเรียนรู้แผ่นป้ายที่สองมาอย่างผิวเผิน พอเห็นคิดวิชาลับที่ปรากฏในแต่ละหน้า รู้สึกเพียงแค่ว่ามันลึกล้ำอย่างยิ่ง เคล็ดวิชาเหล่านี้ล้วนบัญญัติขึ้นโดยอิงตามภาพฝนพรำบ้างเทียบเคียงภาพฝนทำได้เพียงผิวเผิน บ้างเทียบเคียงความลึกลับบางส่วน แต่ก็มีบ้างที่ยึดโยงกับภาพฝนพรำทั้งภาพ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ โอ้ หลัวเฟิงยิ่งอ่าน ยิ่งจมดิ่มอยู่กับบันทึกเล่มที่สองอย่างสิ้นเชิง วิชาลับทั้ง 3,219 ชุดในเล่มที่หนึ่ง หลัวเฟิงใช้แค่3วันก็เรียนรู้ทั้งหมด แต่วิชาลับ 2,102 ชุดในเล่มที่สองยังมี 2,813 ชุดที่ดูแล้วเหมือนเห็นแค่เมฆหมอกเลือนลาง ส่วนอีก 19 ชุดด้วยความสามารถของหลัวเฟิงก็ยังพอจับเขาได้เลือนลาง และเมื่อนำไปเทียบเคียงกับภาพฝนพรำในป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าที่อยู่ในความทรงจำแล้ว ถือว่ายังพอมีผลลัพธ์ มีโรงงานมากมายที่สามารถแกะเครื่องจักรออก ศึกษาชิ้นส่วนเครื่องจักรทั้งหมดแล้ว สามารถเรียนรู้วิธีจะสร้างเครื่องจักรเครื่องนั้น ฉันใดฉันนั้น ทำไมเคล็ดวิชาลับถึงล้ำค่านัก นั่นเป็นเพราะเคล็ดวิชาลับแต่ละชุดมันจะลึกล้ำยิ่งขึ้นเรื่อยๆ บ่งชี้ถึงหลักวิถีที่ลึกล้ำยิ่งขึ้น การศึกษาเคล็ดวิชาลับนั้นที่จริงก็มีส่วนช่วยในการหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอ นี่จึงเป็นเหตุที่จักรวาลนั้นมีคนมากมาย ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ได้เคล็ดวิชาลับที่ล้ำค่า เพราะการได้ศึกษาค้นคว้าป้ายอลหม่านโดยตรงนั้น มีเพียงผู้คนส่วนน้อยนิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้นที่มีสิทธิพิเศษนั้น ผู้ฝึกยุทธทั่วไปไม่มีทางได้เห็นป้ายอลหม่านทั้ง52ป้ายเลย หลัวเฟิงถอนหายใจยาว วางบันทึกหนาหนักในมือลง หนังสือดี เป็นหนังสือที่ดีจริงๆ หลัวเฟิงมองไปที่หน้าปกคำว่าบันทึกกาลเวลาราวกับจะชักจูงให้ผู้คนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอวกาศและจักรวาล ถ้าราคาถูกกว่านี้อีกสักหน่อย คงดีไม่น้อย ครั้งหน้าจะแลกเล่มที่3ต้องใช้ถึง100,000 คะแนน จะไปหาคะแนนมากมายขนาดนั้นมาจากไหน คะแนนหาได้ยากยิ่ง ปปถา ฉันอ่านไปนานเท่าไหร่ หลัวเฟิงเอาบันทึกไปวางไว้ในชั้นหนังสือที่อยู่ด้านหลัง พร้อมกับถามขึ้น เล่มที่1ดูไป3วัน เล่มที่2ดูไป29วัน จอมมารน้อยบ่นออก29วันหรือ หลัวเฟิงพยักหน้าเบาๆ จากนั้นส่ายหน้าแล้วยิ้ม วิชาลับ 3,219 ชุด ฉันเรียนรู้หมดใน3วัน แต่ลำพังแค่ศึกษาอีก19ชุด แต่ต้องเสียเวลาตั้ง29วัน แถม19ชุดนี้ยังไม่ได้รู้กระจ่างแจ้ง ผลลัพธ์เป็นยังไง ปปถาถาม ยังพอใช้ได้ หลัวเฟิงยิ้ม ฉันรู้กระจ่างในความอัศจรรย์ชนิดที่10และ11แล้ว เอ้ย ปปถาทำตาโตจนแทบถลน หลัวเฟิง เธอช่างหน้าด้านเกินไปแล้ว แบบนี้น่ะเหรอเรียกว่าพอใช้ได้ ภาพหยาดฝนแฝงไว้ด้วยความอัศจรรย์พื้นฐาน9ชนิด ภาพฝนพรำแฝงไว้ด้วยความอัศจรรย์พื้นฐานที่ลึกล้ำขึ้นไปอีก27ชนิด ภาพพายุฝนคะนองแฝงด้วยความอัศจรรย์ที่ลึกล้ำที่สุดอีก72ชนิดสุดท้าย ทั้งหมด108ชนิด ก็คือพื้นฐานของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ108ชนิด นี่ฉันได้มาเพราะสั่งสมมาเรื่อยๆหรอก หลัวเฟิงรีบแย้ง ตอนอยู่ในนครอลหม่านการเรียนรู้มากมายล้วนกระจัดกระจายเป็นจุดๆ เหมือนจะได้เรียนรู้ แต่ก็ไม่ได้เรียนรู้กระจ่าง ตอนนี้ได้มาศึกษาเคล็ดวิชาลับมากมาย ช่วยสะกิดจนเห็นแสงสว่าง ที่ผ่านมาคือการเรียนรู้มากมาย ขาดอีกนิดเดียวก็รู้กระจ่างแล้ว เวลานี้นำมาเทียบเคียงกัน ทำให้ฉันบรรลุกระจ่างในความอัศจรรย์เพิ่มอีก2ชนิด เพลงดาบ108ชุดของโลหิตลอยล่อง นับว่าฉันเรียนรู้แล้ว11ชุด แน่นอน การสั่งสมในอดีต เมื่อผ่านบันทึกกาลเวลา ช่วยให้ฉันเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในครั้งเดียวได้มากมาย แต่หลังจากนี้ไป ก็ไม่ได้โชคดีแบบนั้นแล้ว การอ่านบันทึกกาลเวลาครั้งแรกได้ผลสูงสุด แต่ต่อจากนั้นเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นไปได้แล้ว เว้นเสียแต่ได้ไปศึกษาค้นคว้าป้ายอลหม่านอีกครั้ง แต่ป้ายอลหม่านอยู่ในนครอลหม่าน และโอกาสที่จะได้ศึกษาก็ล้ำค่ายิ่ง โอ้ จู่ๆ หลัวเฟิงก็เบิกตาโพลง รีบลุกขึ้นและตะโกนถาม ฉันศึกษาบันทึกกาลเวลามาตลอด 32 วัน 32 วันนี้ฉันไม่ได้ไปฟังบรรยายเลย โอ้ย วิชาที่อยากจะไปฟังก็ไม่ได้ไป ในเขตปฐมบทมีการบรรยายวิชาจำนวนมาก แต่ขึ้นอยู่กับความสมัครใจที่จะไปฟังเอง ถ้าเป็นการบรรยายที่เกี่ยวกับมิติหรือเคล็ดวิชาลับทั่วไป หลัวเฟิงก็ไม่อยากเสียเวลาไปฟัง เพราะอมตะชนผู้บรรยายเหล่านั้นบรรยายสู้อาจารย์ของตัวเองไม่ได้ แต่ว่าถ้าการบรรยายเกี่ยวกับหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำหรือการรวมผสมผสานระหว่างมิติกับสายทองคำเป็นสองวิชาที่หลัวเฟิงเห็นความสำคัญ เพราะเจินเยี่ยนอ๋องผู้เป็นอาจารย์นั้นเชี่ยวชาญในสายมิติ แต่กับสายทองคำนั้นพอมีความรู้บ้าง แต่ก็สู้อมตะชนที่เน้นศึกษาสายทองคำโดยเฉพาะไม่ได้ เสียดายไปจะช่วยอะไรได้ จอมมารน้อยหัวเราะเฮ่อๆ ฉันช่วยเตือนก็แล้วกัน ว่าวิชาการหลอมรวมหลักวิถีพลังงานต้นตอ สายมิติและทองคำที่เธอชอบที่สุดนั้น คืนนี้จะมีการเปิดบรรยาย โอ้ คืนนี้ต้องไป หลัวเฟิงรีบพยักหน้า แต่ก่อนไปขอไปทดสอบก่อนว่าศักยภาพตอนนี้เพิ่มขึ้นแค่ไหน หลัวเฟิงกระโดดออกทางระเบียงห้องหนังสือ ทิ้งเงามายาหนึ่งสายกลางอากาศ ก็มาถึงหน้าโรงฝึกฝนของตัวเอง ในโรงฝึกยุทธพื้นเกลี้ยงเกลาเหมือนกระจก จำลองเป็นเมืองมังกรน้อยเถอะ หลัวเฟิงออกคำสั่ง แล้วปปถาก็จัดให้โรงฝึกยุทธกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองขนาดใหญ่ทันที ภายในเมืองไม่มีใครสักคน บนดาดฟ้าของตึกสูง9ชั้นหลังหนึ่ง หลัวเฟิงสะพายพองยาวสีทองหม่นอยู่ที่นั่น ตวาดเสียงเบาขึ้น กระบี่สีทองถูกยิงออกจากพองยาวสีทองหม่นอย่างมหัศจรรย์ ครอบคลุมฟ้าดินในบัดดล กระบี่ทองถี่ยิบรวม 1,600 เล่ม พวกมันบินไปด้วยกันราวกับภูตพรายร่ายระบำ แผ่เส้นใยสีทองอัศจรรย์ออกมามากมายกลางอากาศ รวมตัวกันเป็นเสาสีทองในพริบตา เสาทองโทเทม ไป หลัวเฟิงชี้ไปยังอาคารธนาคารหลังหนึ่งด้านหน้า โคม เสาทองโทเทมขยับกลิ้ง มิติเกิดการสั่นสะเทือน เสาทองโทเทมขยับราวกับ teleport แป๊บเดียวก็ผ่านระยะทางหลายกิโลเมตร ฟาดเข้าใส่ธนาคารหลังนั้น อาคารธนาคารสั่นไหวเล็กน้อย แล้วกลายเป็นผงในทันที พร้อมกันนั้น พื้นแผ่นดินใต้อาคารเกิดการสั่นสะเทือน บังเกิดคลื่นกระจายไปโดยรอบ เหมือนคลื่นทะเลแผ่ออกไปรอบด้าน จากนั้นรอบรัศมีหลายกิโลเมตร กลายเป็นฝุ่นผงไปทั้งสิ้น การควบคุมพลังยังไม่แม่นยำพอ หลัวเฟิงลอยตัวอยู่กลางอากาศ ก้มมองอาคารเบื้องล่างที่กลายเป็นฝุ่นผง ขมวดคิ้ว ฉันต้องการย่ออำนาจการโจมตีเป็นเส้นตรง แต่ยังคงเกิดคลื่นกระแทกไปโดยรอบ แต่ว่าเมื่อทำบันทึกกาลเวลา เคล็ดวิชา 3,000 กว่าชนิดมาปรับปรุงสักหน่อย ประสานกับการหยั่งรู้ความอัศจรรย์ชนิดที่ 10 และ 11 เห็นผลชัดเจนว่าอานุภาพของเสาโทเทมขยายกว้างขึ้นมาก หลัวเฟิงชี้ออกไปไกล ไป คึม เห็นเสาโทเทมราวกับการลงทัณฑ์ของเทพสวรรค์ เดี๋ยวฟาดลงตรงนี้ เดี๋ยวฟาดลงตรงนั้น พอฟาดลงไปเมื่อไหร่ พื้นที่รัศมีโดยรอบหลายกิโลเมตร กลายเป็นฝุ่นผง ผ่อนหนักเป็นเบา เริ่มมีความรู้สึกผ่อนหนักเป็นเบาแล้ว หลัวเฟิงพออกพอใจมากขึ้น การศึกษาบันทึกกาลเวลาให้ประโยชน์กับตนเองอย่างมากจริงๆ ขนาดใช้เทพศาสตราล้นหลากชั้นที่ 4 ยังร้ายกาจขนาดนี้แล้ว แล้วชั้นที่ 5 ล่ะ ทดลองดู พอหลัวเฟิงได้คิด เริ่มจากสลายเสาโทเทมกลายเป็นแสงสีทองมากมาย พุ่งกลับมายังพองยาวสีทองหม่นที่สะพายอยู่ด้านหลัง ขึ้น หลัวเฟิงตวาดเสียงเบา สองตาเพ่งสมาธิ ทันใดนั้น แสงสีทองนับพันนับหมื่นสาย พุ่งออกจากพองยาวสีทองหม่นไปยังทุกทิศ ราวกับรัศมีจากดวงอาทิตย์สาดแสงจ้า แสงสีทองมากมาย เกิดการรวมตัวกันระหว่างพุ่งบิน กลายเป็นกระบี่ทองยาว ฟุตเศษ 36 เล่ม สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ รวมกระบี่ทอง 36 เล่ม เป็นกระบี่ยาวสีทองทึบเล่มหนึ่ง เทพศาสตราล้นหลากขั้นที่ 5 กระบี่ทองแต่ละเล่มเกิดจากกระบี่สีทองเล่มเล็ก 81 เล่ม กระบี่ทอง 36 เล่ม มาจากกระบี่สีทองเล่มจิ๋ว 2,916 เล่ม หลัวเฟิงสูดลมหายใจลึก ตามองกระบี่ทองที่ลอยอยู่ 36 เล่ม ตวาดเสียงเบา รวม กระบี่สีทอง 36 เล่ม รวมตัวในทันที แต่ละเล่มปลดปล่อยใยสีทองหมื่นพันสายไปตามลวดลายสีทองลี้ลับอันซับซ้อนนั้น ใยทองแต่ละสายหมายถึงการหยั่งรู้สำนึกในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติและทองคำของหลัวเฟิง พร้อมกันนั้นได้แบ่งจิตในการควบคุมทำให้จิตสำนึกของหลัวเฟิงเปรียบประดุจคอมพิวเตอร์ AI กำลังคำนวณสำเร็จแล้วรวมกันได้แล้วหน้าผากหลัวเฟิงผุดเหงื่อเป็นเม็ดเห็นใยทองหนาแน่นพัวพันถักทออย่างต่อเนื่องสามารถห่อหุ้มกระบี่ทอง36เล่มจนกลายเป็นกระบี่ยาวสีทองหม่น ยาว3 เมตรเศษเล่มหนึ่ง ในกระบี่ยาวสีทองหม่นในครั้งนี้คล้ายกับมีเขตแดนความสามารถพิเศษหลายๆเขตแดนกำลังสั่นสะเทือนบิดพลิ้วอย่างรุนแรงจนใยทองสั่นกระเพื่อมไม่สามารถรวมตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบรวมรวมกันให้ได้สิหลัวเฟิงเกร็งจนหน้าแดงก่ำพยายามใช้จิตสำนึกและพลังจิตตานุภาพอย่างสุดชีวิตเพื่อควบคุมแต่เขตแดนหลายเขตแดนนั้นเกิดแรงผลักค่อนข้างสูงบึ้มกระบี่ยาวสีทองหม่นสะเทือนอย่างแรงสุดท้ายก็กระจายออกฟู่หลัวเฟิงถอนหายใจอย่างแรงส่ายหน้ากระบี่สีทองเล่มเล็ก 2,916 เล่มที่กระจัดกระจายนั้นกลายเป็นแสงสีทองถี่ยิบพุ่งกลับมายังพองยาวสีทองหม่นที่อยู่ด้านหลังในบัดดล หากพลังจิตตานุภาพของฉันอยู่ระดับเจ้าเขตก็ยังสามารถอาศัยความแข็งแกร่งของจิตตานุภาพฝืนบังคับให้มันรวมตัวกันได้หลัวเฟิงนึกในใจ หากฉันหยั่งรู้ในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำลึกซึ้งกว่านี้สักหน่อยก็น่าจะรวมมันได้สำเร็จ ในห้วงสุดท้ายต้องการจะบังคับให้เส้นใยสีทองรวมตัวกันอย่างสมบูรณ์แต่ก็ยังมีหลายเขตแดนที่ไม่สำเร็จ ก็เป็นเพราะการหยั่งรู้ไม่ลึกซึ้งพอ เทพศาสตราล้นหลากนั้นเป็นอาวุธจิตตานุภาพที่สรรสร้างขึ้นเพื่อประสานหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติและทองคำ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเก้าเทพศาสตรานั้นเป็นเพราะทองคำพฤกษาวาลีอัคคีปัตภีวายุลำแสงและอัศนีเป็นหลักวิถีพลังงานต้นตอ8สายที่ง่ายกว่าสายมิติและสายกาลเวลา ดังนั้นเวลาที่เทพศาสตราล้นหลากรวมตัวกันนั้น จะต้องเน้นหนักหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำ ส่วนสายมิตินั้นเทียบกันแล้วจำเป็นน้อยกว่าเล็กน้อย การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติของฉัน เพียงพอที่จะใช้ขั้นที่5แล้ว แต่การหยั่งรู้ในทองคำกลับยังไม่พอ หลัวเฟิงยิ้มอย่างรู้สึกอับจน ความเร็วในการหยั่งรู้สายทองคำของหลัวเฟิงไม่ถือว่าช้า ส่วนสายมิตินั้นมีทั้งการเรียนรู้ผ่านป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้า คัมภีร์โลหิตลอยล่อง และบันทึกกาลเวลากับคำชี้แนะของเจินเยี่ยนอ๋อง บวกกับความเป็นผู้เชี่ยวชาญหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติโดยธรรมชาติของร่างแยกเผ่ามารสังหาร ความเร็วในการพัฒนาก็ไม่ได้แตกต่างกับสายทองคำเท่าไหร่นัก แต่ว่าตามหลักเหตุผลแล้ว ความเร็วในการเรียนรู้สายทองคำนั้นควรจะไปไวกว่าสายมิติถึงจะถูกต้อง ยังไม่มีอาจารย์ที่คอยสอนหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองคำสำหรับฉันเป็นพิเศษ หลัวเฟิงคิด มิหนำซ้ำ ฉันยังไม่เคยศึกษาเคล็ดวิชาลับที่เกี่ยวกับสายทองคำมาก่อน ดูท่าเวลานี้สมควรที่จะให้อสูรยักษ์เขาทองได้ศึกษาเคล็ดวิชาลับเกี่ยวกับสายทองคำสักชุดบ้างแล้ว มันถึงจะช่วยยกระดับความเร็วในการก้าวหน้าของหลักพลังงานต้นตอสายทองคำของฉันได้ ความทรงจำที่สืบทอดกันมานั้น มีเคล็ดวิชามากมายมหาศาล ราวมหาสมุทร ฉันควรจะให้ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองนี้เลือกวิชาไหนดีนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 484 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ